สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ เดี๋ยววิดีโอนี้พามาดูการช่วยเหลือ รถไถน้อย <laughs> ไม่รู้จะเอาไปยังไงครับปัญหาคือยางหลังซ้ายครับ รั่วแล้วก็ ยางจนจะหลุดออกจากกระทะแล้วครับนี่ ทีมช่วยเหลือฉุกเฉินมาแล้ว เป็นคูโบต้า B24 ครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าช่างปุ๊กฤษฎาการช่างกฤษฎาเซอร์วิส
ไปได้ทุกอย่าง
เขาจะ ทำยังไงครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ นี่ เป็นตะยูบ่ล่ะไปหน่อย
มันคือเรื่องคุณวะ
ฮะ
เรื่องคุณไม่เนาะ
เงือกขึ้นแล้วเพราะว่าตอนนี้มันปิดหูไว้ซื่อๆเด้ ขึ้นอยู่เด้เนี่ย
ถึงว่า
ลองเบิ่ง ดูนะครับจะหิ้วแบบไหน
ถอยมาอีก
คือบ่อันนี้ทั้งใน เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ครับผม ถึงอู่ยังปลอดภัย <laughs> มาเฮาหอดเจ้าของแฮม
เฮ้ยเห็นหมดเลย
<laughs> นี่ครับนึกว่าจะมาไม่ถึง แต่ก็มาถึงครับขาดเลยบ่เนี่ย ตัวไซยูเนี่ย อ๋อล็อกไว้ซื่อๆมาถึงอู่แล้วครับนี่ครับกฤษฎาเซอร์วิส
โรงพยาบาลแล้วครับ
ถึงโรงพยาบาลรถแล้ว นี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะ เป็นการ
วิเคราะห์เหรอ
ซ่อมแซม <laughs> modify ใหม่ครับโดยช่างปุ๊ครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมไปเรื่อยๆพร้อมๆกันนะครับ
ทำหลังทำนะไทยเลยนะ
ค่อยๆขยับเลยครับ เดี๋ยว เหลือสลิงอยู่ ไปเลย ปลดล็อกแล้วครับเรียบร้อยโอเค นี่ครับ เดี๋ยว โอ้โหนู่นครับ โอ้โห เหมือนกับจะยกล้อเลยครับ <laughs> แรงจัด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามชม การดัดแปลงรถไถนาเดินตามให้เป็นรถไถนั่งขับ กันต่อไปครับผม